ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผมมารีวิวนะลูก้าโมดริช เวอร์ชั่นปีกขวา ก็ น่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวนะครับผม น่าจะเป็นเวอร์ชันแต่สไตล์ก็คือตัวสร้างสรรค์เกมนะ สไตล์ตัวสร้างสรรค์เกมปีกขวา ก็ขอเล่นตามตำแหน่งตามโปรไฟล์แล้วกันนะเล่นแบบแหวกแนวนะครับผมตามโปรไฟล์ก็คือปีกขวามาทำมาอย่างนี้ก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับผมโอเค อายุ38 ปีนะ38 ปี ตัวสร้างสรรค์เกม ยืนกองกลางยืนกลางรุกยืนปีกขวาเวอร์ชันนี้พิเศษ นะครับผม overall 98 เกมรุก 81 ball control 91 เลี้ยงบอล 90 และบอลกับตัว 90 ส่งสั้น 92 เปิดบอล 95ดีๆทั้งนั้น นะครับผมจบสกอร์ 70 ลูกตั้งเตะ 79 ความโค้ง 87 เกมรับ 70 tackling 7 73 aggression 71 engagement 76 นะฮะ แล้วก็จะมี speed 77 speed ต้น 82 พากันยิง 79 balance 89 แล้วก็ stamina 78 นะครับผม โอเค skill มี double touch มียิงไกล ยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่อง เปิดบอลริมเส้นไซก้อย หันหน้าหลอก ตัดบอลแล้วก็กัปตันนะครับผม ที่น่าสนใจคือ skill เปิดบอลริมเส้นนะครับผม โอเค ตำแหน่งนี้เท้าขวาเปิดบอลริมเส้น หาตัวโหม่งดีๆ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เปิดบอลริมเส้นโหดเหมือนกันนะลูก้าโมดริชนะครับผม โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผม ลงสนามกันดีกว่า โอเคครับ ผมเกมแรก
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
สำหรับลูก้าโมดริช นะครับผม ลูก้าโมดริช เป็น RMF ปีกขวา มาเกมแรกจะเล่นได้ไหม
Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
จะเล่นได้ ไหมโมดริชปีก ขวา ก็ต้องลองดู
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
นะครับผมโอเค นะ ยกมาที่วอลเกอร์เอ้านะ
Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
ได้อยู่ อิเนส ตา เดี๋ยวนะ ใจติดทุกคนเลยปะเนี่ยซาลิบาครับผม คายวอลเกอร์ไปก่อนขึ้นหน้า
Oh, that's really good play on the right.
ตอบโมดริช
He's driving forward.
กลับหลัง ก่อนโอ้โหแน่นเกิน เอสตาฮะขึ้นหน้าเน
Jim, he just an effective crosser, but capable of
มา เปิดมาอุ้ยลูก้าโมด ริช
excellent passing from deep.
As well as being a
เติมเกมสวยเลยครับ ผม
pretty decent finisher.
เบคเคนนะเปิดบอลมาออกข้างโมริด ไป
Well, it seems as if the message has been issued by both managers: don't concede the opener.
ฝากเพื่อน ดีกว่านะครับแล้วก็ แทงทะลุช่อง มาอย่าง นี้ถึงก่อน
Modric gets away from his opponents.
โค้งๆขึ้นโมงโอ้โหเปิดดีมากคนโมงอย่างเฮี้ยเลยครับผม
Smashing delivery, just didn't do enough with it.
นะฮะโอ้โหเปิดแบบโล่งๆโมง
Yeah, it was really sharp.
ไม่เข้าได้ยัง
That kind of delivery can play havoc with defences.
ไง เอ็มบัปเป้ แม่ น่าเสียดายแต่เปิดดีว่ะ เปิดดีคือเปิดแบบเปิดหลุดเลยอะแต่ลูกโหม่งลูกนี้ไม่สวยยังได้เอ็มบัปเป้โมดริชวิ่งมาแล้ว
Mbappe.
มีเนมาร์
Modric has it out wide and in space.
โอ้ย
And we have our very first corner.
คือได้ป่าวะเหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะ นะครับผมแต่ช้านะครับผมโมดริชเดี๋ยวค่อนข้างช้าอยู่แล้วยิ่งเป็นตำแหน่งนี้เนี่ย แม่ถ้าเปิดมุมยังดีอยู่นะ88นะเปิดมุมยังดีอยู่ไป ลูกสูตรสักหน่อย ลูกสูตรสักหน่อย
And he's there to get it away.
ยังฮะ ยังฮะยังฮะลูก้าโมดริชจริงมันต้องเบอร์10นะ จริงมันต้องเบอร์10นะ
Have their second corner now.
นะฮะ โอเค เปิดมุมลูกตั้งเตะเนี่ย88นะ นะ88ไป สูตรเดิมฮะ สูตรเดิมเพิ่มเติมคือ <laughs> เกือบได้ยิงยังไม่ได้อะ
Driving on and making good progress.
บัปเป้ครับผมเอ็มบัปเป้รอ
Oh, lovely feed.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียบอล
He is such a good mover.
เสียบอลง่ายฮะ
De Bruyne
มาที่นิสต้าเปิดข้ามฟากมา
and Iniesta.
คือโดนประกบ แล้ว
Oh, that's a key interception.
โมดริชคือโดนประกบหมดแล้ว นะ กาโมดริช นะแทงสวยๆ
Oh, I was on the edge of my seat then.
อิเนส ต้า
He just took on one too many.
ขึ้นหน้ามาปาเป้ ยกมาที่ลูก้าโมดริชถึงก่อนไป
Now it's Mbappe. Modric.
จะดึงหลอกนิดหน่อย
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ยังไม่ผ่านนะครับผม ยังไม่ผ่าน นะด้วยความที่มันไม่ได้เร็วนะ
Crowd appreciates good football all round there.
จริงโมดริชอะ ไม่ได้เร็วก็เลยแบบอาจจะดูแบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดอุ้ยแต่ลงมาช่วยเกมรับดีเลยเพราะว่ามันก็กองกลางอะนะ เนี่ย เนสตาเหมือนเดิมเปิดไป
Iniesta. Out to the right.
เปิดหลุดตลอดนะครับผมแต่ไม่ได้เร็วแค่นั้นเอง นะ
Modric.
จ่ายสั้นๆก็ได้สวยๆเหมือน กัน
Played out to the right.
ถึง โค้งๆขึ้นโมง ไม่ได้แต่เปิดริมเส้น ดีมากเลยว่ะ
And the whistle goes for half-time.
นะ โอ้โหเวอร์ชันนี้
Well, perhaps not full of thrills and spills, but
คือตัวเปิดริมเส้น เลยนะแต่เปิดดี มากแต่ต้องหา
a game which has been of a very high level,
คนโหม่งดีๆหน่อย อะ นะในตำแหน่งนี้ถือว่าเล่นได้
certainly defensively, as both teams walk off unscathed.
อาจ จะติดเรื่องความเร็วนิดหน่อยนะครับผม
A tight affair,
อาจจะติดเรื่องความเร็วนิดหน่อยแต่เล่นได้เลยไม่แย่นะครับผมไม่แย่นะถ้าจะ
0-0 at the break.
ให้ดีก็กลางรุก
Look back on the first 45 minutes.
แจ่มสุด
Well, they've never really been threatened in the first half.
นะโมดริชกลางรุกแจ่ม สุด
I think it's been a magnificent team effort.
นะด้วยการจ่าย บอลด้วย
The work rate has been superb.
หลายๆอย่างอ่ะ ดี
Very, very organised.
นะถ้าเป็นตำแหน่งนี้ก็เล่นได้นะด้วย มี skill เปิดบอลริม
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break,
เส้นด้วยก็ถือว่าเล่นได้ เลย นะตาม โปรไฟล์ เล่นตามโปรไฟล์ ผมว่าไม่แย่ นะถือว่าเล่นได้เข้ามือนะและเติมเกมค่อนข้างสวยนะครับผมโอเคต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะ
0-0.
โอเค เกมครึ่งหลังลูก้าโมดริช
And we're underway again.
นะครับเกม ครึ่งแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะเนี่ยดักได้อีกแล้ว
So deadlock still as the second half begins.
ไปอิเนสตาต้องออกบอลนะ ออกบอลโมดริชอยู่ นี่
And here's Modric.
ดึงพลิก
Ah, oh, such a clever touch.
จะพลิกตัวไปซะหน่อย ยังไม่ได้เหมือนเดิม
De Bruyne.
มาที่ปาเป้ฮะ จี้เลี้ยงจี้
A real chance to break.
มีโมดริชอยู่ข้างๆตรงกลางถ้าเป้วิ่งไปมีหลุด
Oh, good spread. He's found a way through.
นะครับ ผมโมดริชเลี้ยงไปก่อนริมเส้นริมเส้นริมเส้นได้เปิดแน่แน่จะจ่อเรียบร้อยเลย
Modric He scored!
นะครับผมจากครึ่งสนามอะ
Broad smiles all round.
เอาจน ได้นะครับผมแต่เปิดดี
It is indeed a fine, fine header.
มากเลยจริงๆ เปิดจากริมเส้นคือดี มากไม่มีหลุด
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
เลยนะด้วยความแม่น ของโมดริชนะ
All he had to do was get in position.
ฮะมา ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเล่นได้เล่นดีเหมือนกัน
Now it's Mbappe.
เป๊ะผมเปิดมาให้โมดริชโอ้โหสวยๆเลยฮะสวยสวยบอลลงดี
Out to the right. Modric.
โค้งๆเปิดดีจัด
Hit into the middle.
นะฮะ ชอบเลยว่ะตำแหน่ง นี้เตะก็
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
จะติดเรื่องความเร็วอยู่ดีนะ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับผมบางทีเจอตัวจี๊ดๆเนี่ย ก็ถือว่ายังช้าในตำแหน่งนี้นะ
That's been cut out, well played.
ถ้าเร็วกว่านี้ก็ดีแต่ก็เป็นไปไม่ได้นะโมดริชมันก็อายุเยอะด้วยโอเคจบเกมแรกนะถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมช่วยทีมได้เยอะ
Iniesta.
นะด้วยการเปิดริมเส้นที่ผมว่า ตอบโจทย์นะครับผมถือว่าตอบโจทย์อยู่นะโมดริชนะครับผมตอบโจทย์เล่นได้เอาง่ายคือเล่นได้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับใครหลายคนแต่เล่นได้ในตำแหน่งนี้แต่ก็เล่นได้ดีด้วยนะอาจจะติดแค่ความเร็วนิดหน่อยนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะถือว่าเล่นได้เลย นะโอเคต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคครับผม เกมที่ 2นะเกมที่2 สำหรับลูก้า
Madrid can do it here. 90 minutes away from reaching their target.
โมดริชเกมแรกถือว่าทำได้ดีเลยนะ ฮะไม่แย่ไม่แย่
It is the sort of opportunity they would certainly have settled for if offered it on day one.
นะนึกว่าตำแหน่งนี้จะเล่นไม่ ได้ตอนแรกเพราะว่ามัน ก็ ไม่ได้เร็วแต่สุดท้ายโอเคเลยนะ
That was then, this is the here and now.
เติมเกมดี นะบวกกับการครอง บอลที่ดีด้วยแหละ
Can they meet their ambitions, their aspirations?
นะครับผม มาเกมเริ่ม ลูก้าโม
Yeah,
เดลิกครับผมเปิดมา
terrific support, and they're going to need it all.
โมดริชบอลลงได้สวยอยู่แล้ว จ่ายมาเอ็มบัปเป้
Mbappe.
คืนนี้มา ออกข้างมาที่คายวอลเกอร์ฮะ
Well, there's the man we're all here to see, the thrill-a-minute Neymar.
วอลเกอร์บอลลง สวย บอลลงสวย
He really does turn every game into a showbiz occasion.
ปาดเข้าใน โมดริช ถึ งดีไซก้อยโอ้โหสวยงามแต่ไม่เข้านะครับผม
Stitch defending, but that'll do.
มาอีกครั้งไม่ถึง โมดริช
Hernandez
คือไส้ ก้อยเนี่ยคือทีเด็ดอยู่แล้วนะสำหรับลูก้าโมดริช
gets it away. Kyle Walker.
คายวอลเกอร์ฮะเลี้ยงมีโมดริชวิ่งทำทางมาอย่างนี้
Looking for the runner.
เปิดเข้า ใน
And he's got his cross in.
คนหายไปไหนหมดวะ
And here comes it with their first corner.
นะฮะ เปิด มุมครับผม
The first in the game for either side, actually.
เปิด มุมเหรอ มาสูตรเหมือนเดิม สูตรเดิมสูตรเดิม ลูก้าโมดริชนะไปฮะ โค้งๆเข้าไปอย่างนี้ไม่มีใครอยู่นะ
And that was very net counter here.
ตรงนั้นเลย ตักได้ไควอลเกอร์ โมดริช กระชาก กระชากไม่ไหวจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่กระชากไม่ไหวจริงช้า
That is good, is crisp and sharp.
นะที่ ปะเป้ฮะพลิกตัวจะเปิดออกข้างก็ยังไม่ได้ครับผม โมดริช เกมรับก็ถือว่าลงมาช่วยได้นะ
Over to the left,
ไม่ได้ว่าจะอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเอา
Sterling. And that is surely a foul, free kick.
เสียฟาวเสีย ฟาว แหม เหลืองเหรอใจเย็น
Referee has resisted the temptation to go to his pocket.
นะใจเย็นๆ อิเนสตาฮะลูก้า โมดริช
Either side yet able to force a breakthrough here.
ปาเป้ มาให้เนย์มาร์ ออกอ้าวยังเปิดได้อยู่ ยังเปิดได้แต่ลูกโมงไม่ไหว
Defending of the desperate variety.
นะนึกว่าเปิดไม่ได้ นะครับผมมาเราก็เจาะฝั่งโมดริดนี่แหละ นะ
And it's Walker.
ไป เปิดเข้าไปเลยเนี่ยมาถึงก่อน
Eight.
โมดริดฮะ พลิกมาไปโอ้โห คล่อง จัด
And that interception was
คล่องจัดได้บอล
most necessary.
โค้งๆขึ้นโมงอย่างฮะ
Crossed in once more.
อย่างฮะ
De Ligt is there to heave it away.
แล้วก็ ไปอีกรอบนึงโมดริด
That's positional gold,
โค้ง โค้งพุ่งพุ่งโอ้โหเป้จักรยานอากาศ
the utilisation of space. It's their second corner of the game.
นะ ครับผม เดือดจริง เปิดแม่นนะ เปิดแม่นนะแต่ก็ต้องหาตัวหมุนดีๆอย่างว่าแหละ นะครับผมโมดริดฮะเปิดมุมเหมือนเดิม สูตรเดิม สูตรเดิมแต่ยิงโอ้ไม่เข้าไม่เข้า แม่เหมือนเดิมอะ ต้องจ่ายว่ะต้อง
Oh, that is a nice touch.
จ่ายจะเลี้ยงเองยากนะครับผมถ้าเลี้ยงไปสุด ริมเส้นเองเนี่ยยาก
Beckenbauer, that is good pressure, just hounded him off it.
ยากไปหน่อยต้องจ่ายแต่ หาช่องเอง นะหาช่องวิ่งอะแต่มันก็หาช่องดีอยู่นะปะเป้ฮะ
Mbappe,
แทงไปดิ
out to the right.
คืนสั้นๆไปอีกแล้ว
Modric, good read.
โค้งๆด้วย
Now then, the ball's come loose.
ความเร็วที่มันไม่ได้เร็วนะมันก็ต้องรีบเปิด จริงๆ โอเค จบเกมครึ่งแรก
And the first half is done.
ยัง 0-0 กันอยู่นะครับผม แต่ถือว่า
Perhaps not full of thrills and spills, but
เติมเกมมันเล่นสนุก เลยสำหรับลูก้าโมดริช
a game which has been of a very high level, certainly defensively,
โอกาส เปิดเยอะ นะครับผมโอกาสเปิดเยอะ
as both teams walk off unscathed.
ถ้าเจอเกม รับดีก็ถือว่าต้องหาตัวเอา ง่ายคือตัวหม่งต้องดีด้วย
A tight affair, 0-0 at the break.
นะเปิดริมเส้นดีแค่ไหนตัวหม่งต้องดีด้วย
How's the first half compared with your expectations?
นะแต่ โมดริชใช้ได้เลยว่ะของจริงว่ะ
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side has been significantly better, at least defensively.
นะเป็นตัวหนึ่ง ที่ ไม่คิดว่าจะเล่น ปีกนะ นะป กติก็กองกลางกลางรุกกลาง รับประมาณ
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
นี้ นะไม่คิดว่า จะมีเวอร์ชันที่แบบปีกนะ
It is 0-0 here at half-time.
และปีกแล้วเล่นดีนะฮะอาจจะความเร็วอาจจะน้อยไปหน่อย stamina อาจจะน้อยไม่น่าไหวจนจบเกมก็ ถือว่าโอเคนะผมว่าไม่แย่เล่นได้เลยอะปกติเลย นะอาจจะติดเรื่องความเร็วนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผม มา ลุยกันต่อฮะ
There's the start of the second half.
คายวอลเกอร์ ลูก้าโมดริช
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
ไอ้เรื่องจ่าย บอลเนี่ยแม่นอยู่แล้ว นะมันเอาโกกมา
Hopefully they've been saved for the second.
ทำไมอะ
For that to be the case, though, we'll need to see
โกกมา ทำไมอะโมดริชฮะ โกไม่มีโกอย่างนี้
plenty of invention early on.
ไม่เข้าด้วย แบ็คเคนยิงไกลยังไม่ได้โมดริชฝาก
And he's gone backward here.
คืนมาที่โมดริช เปิดแบบย้อยๆข้ามคานปะ
Modric looking to get on the end of this. Great lift! He's missed, but not by that far.
คือมันเปิด ดีนะแต่คนโมงไม่ เนมามัน
It's a little unfortunate. He had a lot of people worried there.
แต่ปกติเนมา มันจะโกงอยู่นะเรื่องโมงอ่ะผมว่าโกงเลยแหละ นะพอมารอบนี้รู้สึกว่าโดน drop เลยเหรอมาที่โมดริชฮะ เข้ากลางโอ้จ่ายแม่นมาก
For Iniesta.
นะจ่ายบอลแม่นมาก
Mbappe.
เปิดข้างโมดริชบอลลง สวย
We're still waiting for a goal to report here.
จะมาคืนหลังยังไม่ได้อะเอ้า ยังเก็บได้
Modric cuts a restricted figure right now.
ยังเก็บได้ มา
He just cannot get away.
ปั๊บเป้ลู ก้าโมดริชไป ไป
They're just trying to negate his influence, and it looks like
ไป โค้งม ง
whatever it takes.
ซ้ำอีกทียังไม่ได้โอ้โหเปิดดี
Neymar
มาก
haring after the ball here.
นะคือแค่มันเสียวเรื่องความเร็วกันนั่นเองเพราะว่าพวกที่วิ่งตามน่ะวิ่งตามทันอยู่แล้ว
He's left his man.
นะ มาทีเป้อิเนสตา
Iniesta.
ตักโซนให้โมดริชยังไม่ถึงอะ ปาเป้เหมือนเดิม
And it's Walker.
ไคบอกเกอร์ฮะ ลูกาโม ริด
It's come through and he's had a quick look inside.
โม ริด ไป
Chance for the header!
โอ้โหเอาจนได้
It's in!
เอาจนได้นะครับผม เนมา
And at last the deadlock is broken.
ไอ้ลูก ง่ายๆเนี่ยไม่เข้านะแต่ลูกนี้หม่ง
Now can they dare to dream?
ยากพอสมควรนะ หม่งงัด ขึ้นหลังอะงัด
Well, what a psychological boost.
เงยหลังอะ
I don't think you can underestimate the change in psyche in both sides now.
นะไม่หม่งได้เฉยไอ้ลูกง่ายๆไม่ห ม่ง
Even the smallest of changes in body languages,
นะครับผมโอ้ โหหลุดไปเลย นะหรือเปล่า
and players can pick up on that.
หลุดไหม หลุดไหมนะโอ้โหแต่ถือว่าเล่น
Utterly unsophisticated, but stuck away with
มันเลยนะลูก้า โมดริช นะ
unashamed certainty.
แต่ถ้าจะติดก็เรื่องความเร็ว แหละ
Oh, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
นะ ถ้าในตำแหน่งนี้นะ ถ้าเป็นกลางรุกผมว่า perfect เหมือนกัน
All he had to do was get in position.
นะแต่ก็ ต้องดูว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะลูก้าโมดริชเวอร์ชันนี้แต่อยู่ริมเส้นดีนะครับผมอยู่ริมเส้นถือว่าดีนะโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ายืนตำแหน่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะในตัวนี้ในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันอื่นอาจจะยืนไม่ได้นะครับผมว่านะเวอร์ชันอื่นอาจจะยืนไม่ได้หรือยืนได้แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่านี้อันนี้คือผมเล่นแบบสบายๆเลย smooth เลยนะชิลๆก็คือเหมือนปีกปกติเลยนะแค่ความเร็วมันอาจจะไม่ได้เท่าตัวอื่นแค่นั้นเองนะแต่เปิดริมเส้นดีดีจัดนะโอเคครับผมประมาณนี้ละกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.